สวัสดีครับ เราอยู่กับอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นวันนี้นะครับ เราอยู่กับ Ford Ranger Raptor ตัว 3.0 นะครับ Extra Pack ที่เพิ่งเปิดตัวเลย ราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 1,984,000 บาทนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดมีในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือมี sport bar นะครับ เฉพาะรุ่น Raptor ที่เป็นสีพิเศษ แล้วก็มีสติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับ คันนี้เดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของเจ้าคันนี้ดีกว่า สีดำคันนี้มีการตกแต่งจัดเต็มรอบคันกันเลยนะครับ เรามาดูดีกว่านะครับว่า Raptor 3.0 ของเราเนี่ยมีการแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวรถเลยกระจังหน้านะครับสำหรับรุ่น Raptor เราได้เป็นแบบนี้มาให้เลยมาพร้อมกับตัวอักษร FORD มีกล้องด้านหน้านะครับและกล้อง 360 องศามาให้เลยนะครับสำหรับ Raptor ของเรานะครับ ตัวปัจจุบันยังมีตัวน้ำล้างทำความสะอาดเลนให้อยู่ด้วยนะครับห่วงลากจูงมีมาให้ถึง 2 ตำแหน่งด้านล่างนะครับชายกันชนทำเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกับระยะถึง 4 จุดด้วยกันนะครับไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบท็อปสุดแบบ Matrix LED แบบนี้ให้เลยนะครับด้านบนเสริมหล่อด้วยตัวสกู๊ปนะครับคันนี้นะครับเราติดสกู๊ปทรงฟิตเลือกรูปโลโก้นะครับที่เป็นรูปกระทิงทำสีเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยตัดกับสีดำด้านนะครับก็ทำให้ตัวรถของเราฝากระโปรงดูใหญ่ขึ้นนะครับด้านบนเสริมในส่วนของไฟแก็บหลังคานะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นแบบสไตล์ออฟโรดนะครับจุดต่อมานะครับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเราก็มีมาให้นะครับที่เป็นแบบ LED นะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของระบบของตัวรถมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลน ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับเรียกว่าครบครันทั้งความปลอดภัยทั้งการขับขี่ที่นุ่มนวลที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับช่วงล่างนะครับ ได้โช้คนะครับเป็นแบบโช้ค Fox มาให้แล้วนะครับคันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนนะครับล้อนะครับล้อเดิมเขาเป็นล้อของ Ford ขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นยาง BF แต่คันนี้เราเปลี่ยนนะครับใส่ล้อแม็กของตัว ล้อ Vage นะครับคันนี้จับคู่กับตัวยาง Toyo Tires Open Country ที่เป็นยาง RT นะครับสเปคยางอยู่ที่ 305/55 R20 นั่นเองนะครับตัวล้อเดิม 17 นิ้ว คันนี้ใส่ล้อ 20 ก็เต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับสำหรับรุ่น Raptor เนี่ยนะครับ เราจะใส่ล้อได้ตั้งแต่ขอบ 17 เป็นต้นไปขอบ 16 ยังใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวจานเบรกเขานะครับ แล้วก็ตัวเบรกเขาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ในส่วนของด้านข้างมีครีบระบายความร้อนนะครับที่ตัวแก้มมาให้กล้อง 360 องศาด้านข้าง ไฟส่องสว่างที่พื้นเวลาเปิดประตูไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้าง blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับมีมาให้นะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนบันไดด้านข้างของตัวรถนะครับเป็นบันไดเหล็กของตัว Hamer เพื่อเพิ่มความดุดันของตัวรถนะครับตัวรถสไตล์แบบสีดำตกแต่งก็แบบสไตล์แบบสีดำเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Extra Pack ที่มีการเพิ่มเติมนะครับลายสติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็มีในส่วนของ sport bar นะครับที่ทำเป็นสีดำด้านแบบนี้ให้เลยนะครับนี่ครับเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นไม่ต้องติดตั้งเพิ่มมีมาให้ในรุ่น Extra Pack 3.0 V6 นะครับย้ำ 3.0 V6 เท่านั้น ด้านท้ายได้ไฟท้ายแบบ LED นะครับเต็มระบบแบบนี้ให้เลยนะครับสำหรับรุ่น Raptor กาบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เราติดเป็นแบบตัวนูน เว้าในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ กันชนท้ายเราเปลี่ยนออกนะครับ ใส่กันชนท้ายของตัว Hamer ที่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ มีห่วงลากให้ด้วยนะครับนี่ครับ และที่สำคัญ 3.0 เท่านั้นถึงจะได้ท่อคู่แบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะทั้ง 4 จุด เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในของตัวรถคันนี้นะครับ มีเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายตะเข็บแบบสีส้ม พร้อมกับมีแถบที่เป็นแบบสีส้มแบบนี้ให้เลยนะครับ ความปลอดภัยถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 จุดคู่หน้าด้านข้าง ม่านนิรภัยและหัวเข่าผู้ขับขี่แอร์ตอนหลังมีมาให้ปลั๊กไฟด้านหลังมีมาให้ครบถ้วนเลย เรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ได้พวงมาลัยพิเศษที่มีเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นมี Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยนะครับ สไตล์ของตัวพวงมาลัยเขามีการเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดง แล้วก็มีปักคำว่า Raptor ด้วยนะครับ ภายในคอนโซลนะครับทำสีดำตัดกับสีส้มเอกลักษณ์ของรุ่น Raptor หน้าจอ 12 นิ้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่แสดงค่าการขับขี่ต่างๆนะครับนี่ครับภายในของตัวรถ โหมดการขับขี่ขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อ และที่สำคัญมี 4A ให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ปรับได้ถึง 7 โหมดด้วยกันพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter ตัวเบาะนะครับของเราก็เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนะครับภายในของ Raptor 3.0 V6 พี่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ Raptor เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น King of the Car เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าแรงหล่อดุดันนะครับ ถ้าอยากได้สไตล์การตกแต่งแบบเจ้าคันนี้ก็ทักเข้ามาหาอั๋นฟอร์ดได้เลยนะครับ แต่งให้ครบจบในที่เดียวพร้อมโปรโมชั่นที่ดีที่สุดมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Raptor คันนี้นะครับ สวัสดีครับ